สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะคลิปนี้เนาะเซียนซองมีแนวทางเลขลาวมื้อนี้มาฝากนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ โดยคลิปนี้นะคะเซียนซองจะมัดร่วม4สำนักให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันในคลิปเดียวเลยเนาะจากใดนะคะก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากใส่กันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว ผู้ใดยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งนะคะ ฝากกดไว้นำแน่ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือนั่นเองค่ะอ่ะบ่เว้าลายใหญ่ห้างนะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่า4สำนักในคลิปนี้จะมีไผแน่นะคะ แล้วกระทั่ง4สำนักเพิ่นปล่อยที่ดีที่เด็ดอิหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านะคะเซียนซองได้ลงไปสำหรับบทสัมภาษณ์สดๆนะคะลาวบวกนอยของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเนาะจากใดผู้ใดที่เป็นแฟนคลับพ่อสุระนะคะ หรือว่า ยังบ่เบิ่งแนวทางยังบ่เห็นยังบ่ได้เอาตัวเลขของพ่อกะสามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาไปฟังบทสัมภาษณ์พ่อว่าพ่อสิเน้นตัวใดเป็นพิเศษมื้อนี้ เผลอบ่ได้ที่คุณพ่อคุณแม่อีหยังแปลกๆโผล่มาแต่ละมื้อแต่ละคลิปนี่แม่นออกตัวนั้นโลดนะคะจังได้ฝากเข้าไปพิจารณานำแน่ บาที่นี้นะคะคลิปนี้ก็ยังเหลืออีก4สำนักเด็ดนะคะที่เฮาต้องตามกันเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของพ่อขอนแก่น เซียนโคราช ปู่ซุ่มเงียบนะคะ และก็อาจารย์ม่วงหวาน หลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่คะแนวทางของพ่อเซียนพ่อขอนแก่นเว้าผิดอีกแล้วได้บัดนี้ พ่อขอนแก่นก็เข้าอีกแล้วนะคะ เขาติดต่อกัน2งวดแล้วดิพ่อขอนแก่นก็ได้ นี่โชว์หลักฐานเก่าก็แน่จักหน่อยเดี๋ยวสิหาว่าเส้นซองขีดตัวสันดี เข้าไปที่6556นะคะ เลขบนออกไปที่56เนาะ3ตัว056บัดนี้แนวทางของพ่อขอนแก่นก็มี6556มาให้นะคะ ก็เลยเข้าตัวนี้ไปเต็มๆเข้า6556บนนะคะ ส่วนเส้นโคราชนี้นะคะ จะเข้าไปในส่วนเลขวิ่งนะคะวิ่ง5นะคะเซียนโคราชเนาะ และกะ <laughs> อาจารย์ม่วงหวานคุณพ่อคุณแม่ ตีลังกามาเนี่ยโอ้ยเบิ่งดูเพิ่นให้3โตมา เพิ่นให้เลขจับคู่มา3หาง3โตว05 95 15ว่าสั่นเลขมันออก65เบิ่งดู แต่ว่าก็ยังเข้านะคะ เลขเด่นเลขวิ่งที่ฟันเม็ดเดียวกับมาอีหลีนะคะ ฟันไปที่เลข5ว่าสั่น5ก็มาอีหลีมาอีกเหมือนเดิมนะคะ มือนี่เพิ่นก็ฟันเม็ดเดียวคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่ง สิพิจารณาพิจารณาซ่อมว่างวดเมื่อกี้เก่ามันตีลังกาถ้ามือนี้มี6มันสิตีลังกาอีกบ่น้อจังใดลองวิเคราะห์ไต่ตองเบิ่งเนาะ เพิ่นให้เลขมา3หางคือเก่าตัวนี้อ้าวมีตัวนี้มาคุณพ่อคุณแม่ไม่แน่ไม่แน่นะคะ อาจจะ แตกตรงๆก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะจังใดกะ ติดตามกันไปนะคะ และก็ฝากทุกท่านทุกคนคอมเมนต์มาบอกเส้นซองแน่ว่าเห็นตัวเลขแล้วนะคะ คิดว่าแนวทางของไผเป็นตะคือในมือนี้เนาะหาเส้นซองมาเห็นคอมเมนต์ถืออกถือใจให้กันไปหยิบไปจับหาเฮารวยพร้อมกันมื้อแลงนี่คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวจังใดก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขขออนุญาตนะคะ แนะนำ สิ่งดีๆก่อนละกันเนาะก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งตัวดีตัวเด็ดนะคะ เอาของดีไปก่อนของดีในที่นี้นะคะบ่แม่นน้ำมันพายบ่แม่นอีหยังนี่คุณพ่อคุณแม่ครีมดีๆจะนี่ความหมายหั่นนะ ตัวนี้นะคะครีมหน้าสวยหน้าใสของเรานั่นเองฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเกี่ยวกับอากาศบ่เกี่ยวกับแสงแดดคุณพ่อคุณแม่ ไปตากแดดไปเฮ็ดหน้าคือไปหยังก็แล้วแต่เอาบอกเอาบุญก็ว่ากันไปขี่รถตากแดดแล้วน้ำมันดำน้ำเข่าฟ้านะคะ เอาตัวนี้ไปลองใส่เบิงตัวนี้เป็นครีมเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะ กับปุกสีเขียวเป็นตัวหลักเลย ตอบโจทย์สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำผิวหนามองคล้ำโดยตรงเลยนะคะ บอกเลยการันตีนะคะ ใช้ติดต่อกัน 2-4 กระปุกนะคะ ย้ำว่าต้องใช้ติดต่อกันเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นว่าใส่ไปกระปุกนึงแล้วเว้นไป 2 เดือน 3 เดือนค่อยมาใส่มันก็บ่เห็นผลนะคะ ต้องใช้ติดต่อกันนะคะ 2-4 กระปุกขึ้นไปจะมีผลลัพธ์ให้เห็นหน้าสิเบิ่งขาวใสขึ้นฝ้ากระเบิ่งจางลงภายใน 2-4 กระปุกเนาะตัวนี้นะคะทาแล้วออกแดดไม่มีแสบร้อนหน้านะคะบอดาแดงบอแสบบอออกห้อนนะคะ ลองใส่เบิงมันดีอีหลีนะคะเจ๊ซองถึงเอามาแนะนำเนาะ2กระปุก 550 ส่งฟรี 3 กระปุก 800 ส่งฟรี 4 กระปุก1,000ส่งฟรีไปเลยนะคะ มีพร้อมส่งไผที่สนใจติดต่อมาหาเซียนส่องตามเบอร์ด้านล่างนี้ ลองเอาไปใส่เบิงคุณพ่อคุณแม่ และก็ตอนกลางเว้นนี้นะคะยามมื้อแลงบำรุงแล้วยามมื้อเว้นก็อย่าลืมป้องกันนะคะ แสงแดดอันตรายมากๆ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวก ทาปุ๊บกันแดดได้พร้อมแถมเฮ็ดให้หน้าเฮาขาวขึ้น 1-2 ระดับพร้อม ปรับเข้ากับทุกสภาพผิว ผิวคล้ำหรือว่าผิวขาวใส่ได้เลยนะคะ เพิ่นบ่ได้ เป็นรองพื้นที่แบบ เข้ากับมันสิปรับกับผิวหนาของแต่ละคนเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นผิวคล้ำหรือสองสีหรืออิหยังก็แล้วแต่นะคะ เขาจะกลืนเข้าผิวปรับสภาพให้เข้ากับใบหน้าเข้ากับสีผิวเราเอง ดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกละ 200 นะคะ สั่งซองกระปุกขึ้นไปเซียนส่องส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจนี่เลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครมีไลน์นะคะ สะดวกแอดไลน์มาจะง่ายกว่าเนาะ 0940292674 ค่ะ 0940292674 สิโทรมากก็ได้แอดไลน์มาแห่งดีนะคะ แอดไลน์มาแล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะได้เข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะฝากไว้นำแน่นะคะ ความสวยความงามนะคะสิมาถาตะรวยหรือค่อยสิสวยบ่ได้ที่คุณพ่อคุณแม่เฮาต้องสวยก่อนเพื่อที่มันสิรวยตามมาซะนี่ต้องเสริมสร้างให้เจ้าของนี่มีราศีจับก่อนส่วนตัวผู้จบผู้งามหน้าขาวจนพูนไว้เตรียมรับความเฮงความปังส่วนตัวคุณพ่อคุณแม่สิเป็นเศรษฐีหน้าเข้าฟ้าจังใดบ่ได้ที่เฮาน่ะเนาะ <laughs> ฝากไว้นำแน่นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะอ่ะมาดูแนวทางตัวเลขกันเลยนะคะลาวพัฒนาวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 เนาะ เปิดสำนักแรกนะคะ มาแรงมากๆในช่วงนี้นะคะเซียนส่องขอเปิดกันที่แนวทางของพ่อขอนแก่นเนาะ มาแรงมากนะคะ เป็นตะคืออีกบอคุณพ่อคุณแม่ว่า ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อขอนแก่นนะคะ ให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดมานะคะ เด่น 6 รอง 2ประสัน จับคู่มา 6 หางแขนๆนะคะ 68 69 60 28 29 20 เน้นอัดหนักๆ3หางแขนๆนะคะ เน้นเลขติด 6 นั่นแหละมันเด่นแห้งเลข 6 นะว่าสั้น พอวงกลมมาให้คือ 68 69 และกะ 60 ค่ะ เด่นมากเป็นพิเศษว่าสั่นพ่อขอนแก่นว่า และก็มีฝากเลข 3 โตมา 3 หางค่ะ 268 269 แล้วก็ 260 ค่ะ เอาไว้รุ่นเอาไว้ล่องไผมักน้ำกระจัดคัดกับพานคือว่าเนาะเอาแคปหน้าจอก่อนค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ยังเหลืออีก 3 สำนักที่เด็ดนะคะ เบิ่งให้ครบก่อนเนาะ จวดกันต่อเลยนะคะ มาต่อสำนักที่2นะคะ ต่อกันที่แนวทางของอ.ม่วงหวานนะคะ อาจารย์ม่วงหวานนั่นเอง เป็นตะตีลังกาอีกบ่มือนี้จังใดลองวิเคราะห์ไตตองเบิงเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของอาจารย์ม่วงหวานนะคะ เด่นฟันเม็ดเดียววันนี้ไปที่เลข 5 ค่ะ จับคู่มา 3 หางแขนแขน 50 54 59นะคะมันเป็นแต่เป็น56บ่ลองเบิ่งเนาะแล้วก็ฝาก3โตมานำแน่ว่าซั่นห้ามันแตก3โตซันนี่มื้อนี่852 850 854แล้วก็859ค่ะ ลองเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ปกติแล้วอาจารย์ม่วงหวานบ่ได้ให้เลข3โตมานะคะบ่แน่ใจว่ามื้อนี้มีที่เด็ดอีหยังบ่นะคะลองเบิ่งนะคะบ่แน่คือกันอะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าเนาะแคปหน้าจอก่อนค่ะ งามอยู่ดีเลขหามื้อนี้ เพราะว่างวดเมื่อกี้มันออกยังเกาะ56เนาะ056บ่1056หาสิยังอยู่ดีเซียนสองว่าเป็นตะคืออยู่นะคะ โอเคเนาะไปต่อกันเลยนะคะจวดกันต่อนะคะต่อสำนักที่3นะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบค่ะ ปู่ซุ่มเงียบนี่ก็เพ้อบ่ได้เด้คุณพ่อคุณแม่ลาวพัฒนานี่เพ้อแม่นปั๊บแปะแม่นมาโลดนะคะ วันนี้นะคะเลขลาวเนาะปู่ซุ่มเงียบ เด่นวิ่งรูดฟันเม็ดเดียวนะคะมือนี้ฟันไปที่เลข6ค่ะ คำเตือนเน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดมาสั่นเองปูว่าคอนเซปต์ของเพิ่นนะคะจับ3โตมา2หางค่ะ516แล้วก็263ส่วนเลขจับคู่นะคะวันนี้ปู่ซุ่มเงียบจับมาให้แค่4หางเท่านั้นนะคะ61 62 63 64ค่ะบ่ได้เน้นตัวใดเป็นพิเศษนะคะ4หางนี่ก็เน้นเพราะแห้งแล้วล่ะไปเลือกเอาว่าสั่นปูว่าจัดโลดว่าสั่นเดมีเฮแน่นอนว่าสั่นเอาแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ขาแนวทางของปู่ซุ่มเงียบค่ะ สวยงามบอเป็นตะคือบอนะคะลองพิจารณาเบิ่ง โอเคเนาะแคปหน้าจอแล้วนะคะฝ่าวถ้าได้อยู่นี้สามารถสากับฝ่าวโรดดี้เส้นซองกระไดที่ไหนใดเจ้าของทำมาสาเองปิดท้ายนะคะสำนักที่4นะคะเรามาปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เด่นวิ่งรูดให้มาคือเลข3กับเลข6ค่ะ แต่เด่นมากเด่นพิเศษนะคะเซียนโคราชวงกลมไปที่เลข6นะคะ หลักร้อยลาววันนี้นะคะไหมามีเลข6เลข9เลข3เลข1เซียนโคราชเน้นไปที่เลข6และก็เลข9นะคะหลักร้อยลาวเนาะ จับคู่มาเมื่อนี้นะคะมี16 36 13 19 39 69 06 09ค่ะ เน้นพิเศษไปที่เลข16 36 19แล้วก็39นะคะเส้น2วงกลมไว้แล้วสำหรับโตเน้นของเซียนโคราชนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองเลือกเบิงสิมักโตเพิ่นเน้นก็ได้หรือเลือกเอาโตเพิ่นบ่เน้นกะลองไต่ตองเบิงเนาะ ฝาก3ตัวมา4หางด้วยกันนะคะวันนี้ 691 693 961 963 ค่ะ พิเศษหน่อยสำหรับเลข 3 ตัวนะคะเซียนโคราชเฮ็ดดอกจัน2ดอกไปที่เลข 691 และก็ดอกจันอีก 1 ดอกนะคะ ไปที่เลข 693 นะคะ เน้นคักเน้นพิเศษเป็นตะคือมากๆประสานความหมาย <laughs> คิดว่านะคะจะลองคิดว่าเพิ่นสิหมายความว่าจากสันนากันเลยเฮ็ดดอกจันมากเนาะ แล้วก็มีฝากเลข 4 ตัวมา 2 หางนะคะ ก็คือ 1963 กับ 3691 ค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราชค่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะมักของไผก็ตามของผู้นั่นเนาะหรือจังใดล่องเบิงให้ครบทุกสำนักนะคะ เอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์ใส่กันเบิงว่า เลขตัวใดนะคะ มันมาตรงกันเลขตัวใดมาแรงผู้นี้เฮ็ดสูตรนี่ผู้นี้เฮ็ดสูตรนี่อ้าวมันคือบังเอิญมาลงตัวเดียวกันนะคะก็เป็นไปได้ที่ หลายๆสูตรหลายๆสำนักนะคะเฮ็ดแล้วมันบังเอิญมาถือเลขที่มันถือคือกันนะคะก็เป็นไปได้เบิดนะคะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจังใดมื้อแรกนี้นะคะ ผู้ใดลงทุนไว้เส้นซองกะ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะคะ FC แฟนช่อง สมดังปรารถนาเนาะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ มื้อแรกนี้รวยรับทรัพย์กันทุกผู้ทุกคนค่ะ และก็ขอฝากน้ำแน่นะคะ หลังจากจบคลิปนี้จะพาไปตามต่อสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ มื้อนี้กับวันที่ 23 แล้ว โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขาฝากไว้น้ำแน่ว่า มื้อนี้นะคะเซียนส่องจะมีที่เด็ดเอียงมาฝากอีกเนาะหรือถ้าไผรอแนวทางของสำนักใดเป็นพิเศษนะคะ อยากให้เซียนส่องฟาวตามกะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเลยรีบตามมาฝากมาตอนกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ